เรามากันที่จังหวัดนครสวรรค์บ้างนะคะ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ร่วมกับหอการค้าภาคธุรกิจและเอกชนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จัดโครงการเสริมแกร่ง SME สร้างประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการค่ะ ที่โรงแรม 4 2C Hotel จังหวัดนครสวรรค์นะคะ จัดโครงการเสริมแกร่ง SME โดยมีคุณดุสิดาทับวง รองผู้จัดการทั่วไปอาวุโสสายงานบริหารช่องทางและพัฒนาผู้ประกอบการบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม พร้อมด้วยศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงิน SME สมาพันธ์ SME ไทย หอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ และกลุ่ม YEC จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกันจัดโครงการดังกล่าวนะคะ เพื่อผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้แนวคิดการส่งเสริมความรู้ด้านเศรษฐกิจ การเงินไปยังผู้ประกอบการในพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ ได้รับความรู้ด้านเศรษฐกิจการเงินที่สำคัญและจำเป็น ซึ่งจะช่วยยกระดับความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจอย่างยั่งยืน และใช้ประโยชน์จากมาตรการช่วยเหลือด้านการเงินของรัฐ และธปท.ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับผมซึ่งทางด้านของ นางพรวิภาตั้งเจริญมั่นคงนะครับผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานเขตภาคเหนือก็ได้กล่าวครับบอกว่าในการอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นการเสริมให้ผู้ประกอบการเล็กในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจเศรษฐกิจการเงินต่างๆ พร้อมทั้งมีหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับงบการเงิน เพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีความเข้าใจกับธุรกิจอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ครับยังนำเสนอประเด็นการให้ความรู้และก็ให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการ ให้คำปรึกษาเรื่องของสินเชื่อ และก็ปรึกษาทางการเงินแนะนำโครงการใหม่ๆอีกด้วยนะครับ